พิธานั่งวินไปสภาอุตสาหกรรมหารือขึ้นค่าแรง ไม่กังวลผลโหวตสนับสนุนของสว
วันนี้ภารกิจของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ สร้างความฮือฮาเพราะว่าซิ่งมอเตอร์ไซค์มาประชุมที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยตามภาพที่ปรากฏนี่แหละครับ คุณพิธาก็บอกว่าผมต้องมาแบบนี้เพราะอะไรครับนัดสิบโมงเดี๋ยวผมเกรงมาไม่ทันว่าอย่างนั้นครับก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับมีคนติดตามมาด้วย
ไม่ทัน
นะครับบอกกับผู้สื่อข่าวว่ามาทำอะไรวันนี้เหรอครับนี่นะก็บอกว่า สมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ในการทำงานร่วมกันมาก่อนนะครับ ก็จะลืมนะครับว่าผมให้โปรไฟล์ให้ background คุณพิธานิดหนึ่งครับ คุณพิธานั้นตั้งแต่เล่นการเมืองมานะครับโน่นสมัยอาจารย์สุวิทย์เมสินทรีย์แล้วก็คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับเป็นนายกโน่นคุณพิธาก็ไปเริ่มทำงานการเมืองทำเอกสารครับสุดท้ายก็บอกว่าสภาอุตสาหกรรมเนี่ยหลายคนรู้จักกันหลายคนเป็นสมาชิกมาครับคราวโน้นทำงานร่วมกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมาฟังความคิดเห็นว่านะครับท่านเสนออะไรยังไงมาบ้างจะหาทางพูดคุยกันในอนาคตนะครับจะทำงานร่วมกันยังไงบ้างมาฟังความคิดเห็นนะครับต่างฝ่ายต่างก็เอาไปนะพิจารณาเพราะว่า ตาม เอ็ม โอ ยู นะครับที่ตกลงกันเมื่อวาน ยี่สิบสาม ข้อมันก็มีบางข้อครับที่มันตรงกับทางด้านทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคตเช่นเดียวกันคุณพิธาก็ไปนั่งพูดคุยอย่างนี้นะครับสุดท้ายประเด็นสำคัญก็บอกว่าอ้าวนะนะครับเรื่องของค่าแรงงานขั้นต่ำนะครับที่ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายในเรื่องการลงทุนก็บอกว่าโอ้ยทำมาขึ้นนะครับตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเจ๊งหมดเดี๋ยวเขาหนีหมดไปอยู่เวียดนามหมดจะทำอย่างไรบ้างคุณพิธาก็บอกนะครับว่าเรื่องของค่าแรงงานขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่นะมันต้องเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณากันเหมือนกันครับ ในช่วงของการทำงานของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจของประชาชนจะนำไปคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซึ่งในอดีตนะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็เคยพิจารณาขึ้นมาแล้วขึ้นทีนั่นก็คือว่าสามร้อยบาททั่วประเทศเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาไปคุยกันต่อนะครับเอาสรุปให้ฟังว่าเอาเฉพาะประเด็นประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนก็แล้วกันครับอืม
อืมโอ้ยนี่นั่งกันปรึกษากันนะคะ
อืมครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง